ขอต้อนรับเข้าสู่ร้านกฤษณะเซอร์วิส วันนี้ผมพามาดูรีวิว เปลี่ยนเซ็นเซอร์ประตูสไลด์ไฟฟ้า โตโยต้า แวลไฟมาครับวันนี้กฤษณะจัดให้ครับ ด้วยอะไหล่แท้ที่เราคัดมาอย่างดี รถคุณลูกค้าก็กลับมาใช้งานได้ลื่นๆสบายๆ เหมือนเดิมแล้วครับ เปลี่ยนเสร็จแล้ว มาดูรีวิวการเปิดปิดกันชัดๆเลยครับ รับรองว่าใช้งานได้ดีไม่มีสะดุด หายห่วงแน่นอน ที่ร้านเราทำอะไรบ้าง เราดูแลครบวงจรครับ รับซ่อมเปลี่ยนสลิง กลอน มอเตอร์ และติดตั้งประตูสไลด์ไฟฟ้า พร้อมการันตีอะไหล่แท้ทุกชิ้นนะครับ ขอบคุณจากใจจริงเลยนะครับ ที่ไว้ใจให้กฤษณะเซอร์วิสได้ดูแลรถยนต์คันสำคัญของคุณลูกค้า สนใจอยากสอบถาม หรือจะนัดคิวเข้ามาคุยกันก่อน ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง เก้า ห้า สี่ หรือแวะมาหาเราที่ร้านได้เลย ร้านอยู่ที่เอกชัย หนึ่งร้อยสิบเอ็ด อยู่ข้างๆ เรือนจำพิเศษธนบุรีเลยครับ มาง่ายมากๆ ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนไปกดติดตามผลงานดีๆ ของพวกเราได้ที่ Facebook YouTube และ TikTok ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวงานต่อไป กฤษณะเซอร์วิส งานคุณภาพ ดูแลทุกคันด้วยใจ เหมือนดูแลรถตัวเองเลย